ทราบไหมฮะว่ากระเป๋าแม้จะชื่อสีเดียวกันแบบนี้ แต่ก็มีสีไม่เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ BagBoy Channel มาพบกับเอกอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ใน EP นี้เนี่ย เอกจะมาพูดถึงเรื่องของสีนั่นเองนะครับ สีเนี่ยเป็นเรื่องที่โดดเด่นมากๆของ แอร์เมส นะฮะ เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้ออกโมเดลกระเป๋าใหม่ๆเนี่ยบ่อยมากนะฮะ เขาจะเน้นทำกระเป๋าที่คลาสสิก แล้วแต่ละคอลเลกชันแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเขาก็จะออกสีใหม่มาเรื่อยๆ เพื่อให้นักสะสมนะฮะตามเก็บกระเป๋าแต่ละสีนั่นเอง ซึ่งเอกว่าไอ้ strategy แบบเนี้ยมันถือเป็นกลยุทธ์ที่เจ๋งมากเลยนะฮะ เพราะว่าเขาสามารถดูดซับของเราไปได้เยอะมากเลยนะฮะ แม้ว่ากระเป๋าจะมีรูปร่างเหมือนกันไซส์เดียวกันเป๊ะฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันทุกอย่างเนี่ย แต่เราก็จำเป็นที่ต้องไปซื้อใบใหม่ เพียงเพราะว่ามันมีสีที่เราถูกใจนั่นเอง และนอกเหนือจากสีนะฮะ แอร์เมส ก็ยังมีหนังให้เลือกอีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังวัวธรรมดาแบบนี้ หรือว่าจะเป็นหนัง exotic ที่มีราคาสูงลิบลิ่วไปเลยนะฮะแบบนี้ล้วนเป็น option หลาย ๆ อย่างเพื่อให้ลูกค้านะครับเลือกซื้อเอาในแบบที่ถูกใจแล้วก็ตรงใจที่สุดนั่นเลยครับผม หัวข้อในวันนี้นะฮะเป็นหัวข้อที่เอกเชื่อว่าแฟนๆ แอร์เมส บางคนก็น่าจะทราบดีกันแล้วนะครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า แอร์เมส เนี่ยแม้จะเป็นสีเดียวกันนะฮะชื่อสีเดียวกันเนี่ยแต่ถ้าเขาอยู่ในหนังคนละชนิดกันเนี่ยบางทีสีเขาจะเพี้ยนออกมาเป็นคนละโทนกันเลยนะครับแต่จะเพี้ยนต่างกันอย่างไร ตัวอย่างจะมีให้ดูเป็นแบบไหน ติดตามชมกันในวิดีโอนี้นะครับถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่ดูมาถึงตอนนี้ แต่ยังไม่ได้กด subscribe ให้กับ BagBoy Channel ของเอกนะครับ ช่วยรบกวนกดให้เอกด้วยนะครับ ตรงนี้เลยแล้วก็เจ้ากระดิ่งข้างๆกัน เพื่อ YouTube เตือนสำหรับคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดกันเลยครับฮะคราวนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่องของสีเนี่ย เอกคิดว่าน่าจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆนะฮะ ซึ่งประเภทแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Classic Colors หรือว่าเป็นสีที่อยู่ใน Permanent Collection นั่นเองนะครับ สีในกลุ่มคลาสสิกเนี่ยก็จะเป็นสีดำทองหรือว่าสี gold นะฮะเทาที่เด่นๆเลยก็จะมี Etoupe Etain หรือว่า Etain เป็นต้นนะฮะ ซึ่งสีพวกนี้มักจะเป็นสีพื้นฐาน แล้วก็เป็นสีที่สุภาพใช้งานได้ง่าย อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะเขาจะเรียกว่าเป็น seasonal colors หรือว่าสีที่มาตามฤดูกาลนะฮะ บางฤดูกาลอย่างเช่น ฤดูกาลนี้ 2020 นะฮะ ก็จะมีสีใหม่ๆออกมาอย่างเช่น Vert Criquet แบบนี้นะฮะ เป็นสีเขียวอ่อนๆ หรือบางทีจะเป็นสีฟ้าพาสเทลอ่อนๆ อย่างเช่น Bleu Bloom แบบนี้นะฮะ สีพวกนี้เนี่ยจะอยู่แค่ในคอลเลกชันของปีนี้นะครับ แล้วก็พอพ้นช่วงปีนี้ไปเนี่ยสีพวกนี้ก็จะไม่ได้มีการผลิตออกมาอีก มาถึงในเรื่องของเนื้อหาวันนี้เลยนะฮะเอกจะให้ดู 2 ตัวอย่างของสี ที่แม้จะเป็นชื่อสีเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ แต่ว่ามีสีจริงๆที่อยู่บนหนังต่างกันเนี่ย ให้เฉดกันคนละโทนนะฮะ ซึ่งสีแรกที่เอกจะมาโชว์กันเนี่ยก็คือสี Craie นั่นเองนะครับ สี Craie เนี่ยเป็นสีที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงมาก โดยเฉพาะในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมานี่นะ Craie เนี่ยเขาจะเป็นสีออกโทนสว่างนะครับ เป็นสีขาวนวลๆคล้ายๆน้ำนมนะฮะ ติดเหลืองนิดหน่อยนะฮะ เป็นสีโทนสว่างที่ได้รับความนิยมสูงมาก แล้วเมื่อ match กับฮาร์ดแวร์สีทองหรือว่าสี pink gold นะฮะ จะยิ่งขับสีของหนังแล้วก็ให้ความสวยมากเลย เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะฮะ ใบนี้นะฮะ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ จากในวิดีโอก่อนๆ ซึ่งเอกแนะนำเรื่องขั้นตอนของการสั่ง Special Order นะฮะ ใบนี้ก็เป็น Special Order ที่ได้มาจากช็อปไทยนั่นเองนะครับผมใบนี้นะฮะ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นสี Craie นะครับผม โดยที่ด้านข้างนะฮะสีจะเข้มขึ้นเป็นสี Trench รวมถึงบริเวณหูแล้วก็สายคาดด้านหน้านะครับ แต่ว่าด้านหน้าตรงนี้ทั้งหมดรวมถึงบริเวณด้านหลังนะครับ จะเป็นสี Craie นั่นเองครับ ทีนี้สี Craie ใบนี้นะครับอยู่บนหนัง Epsom นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นหนังที่ปั๊มลายแบบนี้นะฮะจะให้สีประมาณนี้นะครับ เอกจะให้ดูตัวอย่างสี Craie เหมือนกันแต่อยู่ในคนละหนังนะฮะซึ่งเป็นใบของคุณแม่ที่ยืมมาก็คือใบนี้นะครับผมใบนี้เนี่ยเขาเป็นสี Craie เหมือนกันนะฮะอยู่ใน Birkin size 25 แต่ว่าหนังเขานะครับจะเป็นหนัง Togo นั่นเองนะครับผม จริงๆ ถ้าดูแบบนี้สีมันก็คล้ายๆกันถูกไหมฮะเป็นสีออกสว่างเหมือนกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา compare แบบว่า side by side นะฮะเราจะเริ่มเห็นความแตกต่างของสองหนังนะฮะเอกจะให้ดูวางข้างๆกันให้ดูนะครับผมไม่แน่ใจในกล้องว่าจะเห็นได้ชัดหรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวจริงเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าสี Craie บนหนัง Epsom ฝั่งนี้นะฮะเขาจะมีความสว่างแล้วก็ติดเหลืองออกมามากกว่าสี Craie ที่อยู่บนหนัง Togo ใบนี้นั่นเองนะครับใบนี้เนี่ยสีเขาจะดูติดเทาขึ้นมามากขึ้นนิดนึงนะฮะแล้วก็ความสว่างหรือความเหลืองเนี่ยจะน้อยกว่าฝั่งที่เป็น Epsom นั่นเองนะฮะเอกให้ดูด้านหลังด้วยนะครับเอกไม่แน่ใจว่ากล้องเนี่ยเขาจะ pick up สีออกมาได้ชัดเหมือนกับที่ตาเห็นหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเอกจะลอง insert ภาพที่ถ่ายในแสงต่างๆ ให้ดูนะฮะจะเห็นได้เลยว่าสี Craie ใน Epsom แล้วก็ใน Togo เนี่ยจะเป็นเฉดที่ต่างกันประมาณหนึ่งเลยนะครับผม เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันเลยนะฮะ ซึ่งตัวอย่างที่2เนี่ยเอกมีให้ดูกันถึง 3 ใบเลยนะครับ กับสีสุดยอดคลาสสิกของ Hermes สีหนึ่ง Gold หรือว่าสีน้ำตาลนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างของ Classic Gold เลยนะครับ ก็คือเจ้าใบนี้เลยนะครับ เขาเป็น Kelly ที่เป็นหนัง Clemence นั่นเองนะครับ สี Gold เนี่ยเขาจะมี characteristic ที่เด่นก็คือการที่เขาจะมี stitching นะที่เดินด้ายเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ อันนี้คือสี Gold ในหนัง Clemence นะฮะ เอกจะลองให้ดูสี Gold ในหนังอื่น อย่างเช่นในหนัง Swift อย่างเช่นใบนี้นะฮะ ใบนี้เขาจะเป็น combination นะฮะระหว่างหนัง Swift ที่อยู่ด้านบน แล้วก็บริเวณด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็น canvas นั่นเองนะฮะ จะเห็นได้ว่าแม้จะอยู่ในหนังคนละชนิดกันนะฮะใบนี้เป็น Clemence แล้วก็ใบนี้นะครับเป็น Swift เนี่ยแต่โทนสีที่เอกเห็นเนี่ยจากตาเนี่ยแล้วก็ในกล้องเนี่ยสีค่อนข้างใกล้กันมากเลยนะฮะระหว่าง2หนังนี้ แต่พอเรามาเทียบกับอีกหนังหนึ่งก็คือเจ้าใบ Bolide นะครับ Bolide Relax ไซส์ 40 เหมือนกัน ซึ่งใบนี้เป็นสีโกลแต่อยู่ในหนัง Wool Sikkim นะครับซึ่งพอวางเทียบกันนะฮะจะเห็นได้ชัดเลยนะครับแม้จะเป็นสีเดียวกันในหนัง Sikkim นะฮะโทนจะออกเข้มคล้ำมากกว่าในหนัง Swift พอสมควรเลยนะฮะหรือแม้กระทั่งถ้าไปเทียบกับที่เป็น Clemence นะก็จะเห็นได้ว่าสีของทาง Sikkim เนี่ยจะค่อนข้างมีความน้ำตาลกว่าติดโทนส้มออกมากกว่า แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งที่คิดว่าค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับก็คือสีเทาที่เรียกว่า Etain นะครับหรือว่าสี Etain นั่นเองสี Etain เนี่ยถ้าอยู่ในหนังโทโกเนี่ยเขาจะมีโทนที่ค่อนข้างเทามากกว่านะฮะจะเป็นประมาณนี้นะครับผมในขณะที่ถ้าไปอยู่ในหนัง Epsom เนี่ยสีเขาจะติดออกน้ำตาลขึ้นไปอีกนะฮะจะออกมาประมาณนี้นั่นเองนะฮะถ้าวางเทียบกันเนี่ยเผลอๆอาจจะคิดว่าเป็นสีคนละโทนคนละสีกันเลยนะฮะจะต่างกันนิดหน่อยเลยแต่จริงๆเขาเป็นชื่อสีเดียวกันนั่นเองครับผมและแน่นอนเลยนะฮะถ้าเป็นหนัง exotic เนี่ยก็สีคนละเรื่องเลยครับเพราะว่าด้วย texture ด้วย คุณสมบัติของหนังเนี่ยการย้อมสีก็ต่างกันนะฮะทำให้แม้ว่าจะเป็นชื่อสีเดียวกัน แต่ในหนังวัวกับหนังจระเข้เนี่ยคนละเฉดกันเลยนะฮะดูแทบไม่รู้เลยว่าชื่อสีเดียวกันนั่นเองนะครับวันนี้ก็ขอมาสั้นๆนะฮะมาแชร์ความรู้นะฮะเผื่อบางคนยังไม่ทราบว่าแม้จะเป็นสีเดียวกัน แต่บางทีเนี่ยถ้าเราซื้อในหนังคนละหนังกันเนี่ยโทนสีก็ออกมาต่างกันพอสมควรเลยนะฮะเอกหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังเลือกสีที่ถูกใจนะฮะอย่าลืมดูหนังด้วยนะครับว่าในหนังนั้นเนี่ยโทนสีนั้นเป็นโทนสีแบบเดียวกันกับในใจคุณหรือเปล่าครับผมเช่นเคยนะฮะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบในคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเอกด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BagBoy Channel สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้ว อย่าลืมติดตามในคลิปหน้าว่าเอกจะมาพูดถึงเรื่องของอะไรกันนะครับ สวัสดีครับ